อืม ทางไปบ้านจูเลียสครับที่มีรูปปั้นอยู่ พันจะต้องเป็น shop นะครับผ่าน shop เต็มเลยฮะช้อปปิ้ง ก็คือเขาเอานิยายมา make กันนะครับ ให้มันดูมีกิมมิคสำหรับการมาเที่ยวนะครับ นี่คือเวโรนา Italy ครับ
Sì, trentadue macchine.
ก็เพลินนะครับ shop มันจะ มีเรื่อยๆเลยครับ และแน่นอน Italy ก็ต้องหน้ากากครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์นะฮะ โอ้ร้านดิสนีย์นะฮะ โตโตแล้วกรี๊ดได้ไหม <laughs> ว้าวว้าวว้าว
ถ้ากูหายไปก็
บ้านเมืองเขาสวยมากๆครับ มันน่าเดินครับชิลๆ เป็นไรพี่ เป็นไรครับ ว้าว เอ ดับเบิลยู Lab ว้าวว้าวว้าวมากครับ นี่คือ Lab เวโรนาครับ จะสุดแล้วฮะ แสดงว่าน่าจะใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงแล้วครับ เวโรนา Italy ถ้ามาที่นี่ก็ต้องมาบ้าน จูเลียตนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็น shop เอ่ออาร์มานี่ในปัจจุบันนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่จริงนะครับ มันเป็นนิยายนะครับ เดี๋ยวลองดูว่านะครับมันจะเป็นยังไง แล้วมันจะมีเรื่องของความรักด้วยครับ อ่าอันนี้หอสวยเรื่องเกี่ยวกับความรักครับ คือเธออยากสมหวังในความรักก็ต้องมาลูบหัวใจของจูเลียนะครับอ่าอ่าต้องไปต่อ <laughs> ยังไม่ถึง ร้านเพียบเลยตัวเองชอบเลยอ่ะ
โถ
เขา
น้ำเสียงฟังก่อนนะคะ
มีเวลามีเวลาหรือเปล่านะ
มันไม่ค่อยมีเวลาค่ะได้แต่เดินมองค่ะ
อืม
อยากเลี้ยวเข้าไปหลายร้านแล้วค่ะ
อืม
โถ
เพราะว่าเขานัดเขานัดกี่โมงเนี่ย
เอ่อ ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้มันบ่ายที่สิบ
บ่ายโมงตอนนั้นบ่ายสอง
อ๋อร้านเจลาโต้ฮะ อีกหนึ่งอย่างที่ต้องลองนะครับ เจลาโต้
เนี่ยซอยเนี้ย
ต้องซอยนี้แน่ครับ มีรอยเขียนเต็มเลยฮะ
จำได้ไหม
นี่ฮะ นี่ครับ เขียนกันมันเลยฮะ โอ้
ก็คือจดหมายพ่อรักกัน
อืม
อารมณ์เหมือนเหมือนเกาหลีผูกกุญแจอะนี่แหละ นี่นี่พีพีพีก็อยู่ข้างบนอยู่ไง
นี่ อันนั้นคือระเบียงที่โรเมโอกับจูโรโรเมโอมารออยู่ข้างล่าง juliet อยู่ข้างบนฮะ มารอขอความรักที่ว่า แล้วก็นี่คือคิวของการรูด
จับนมค่ะ
รูปหัวใจ <laughs> ซึ่งมันก็ต้องรูปนมมาแหละ แล้วคิวอยู่ไหน คิวก็คืออันนี้เปล่าครับฮาเบส คิว มีคิวไหม
ก็เยอะอย่างนี้แหละ
ได้แค่ไปจับเหรอ
อันนี้ระเบียง นิดหนึ่งฮะ จับไหมอ่ะเต้นกันจับไหม
จะยืนตรงนี้เดี๋ยวให้เบิร์ดถ่ายรูปให้
ตรงไหนฮะ
มาเพื่อเธอเลยนะเบส ก็มาแล้ว
ผมไม่จับดีกว่า ผมสมหวังอยู่แล้ว
เป็นเทเลอร์เมดคีเชนอะ
นี่นิดนึง
เรื่องครั้งที่แล้วเรามาเราเข้าไปข้างในบ้านเลย
Got it. Thank you.